ถ้าเราไม่มีหลักใจของเราไม่มีอะไรเลย เช้ามาก็ไม่สบายใจ กลางวันมาก็ไม่สบายใจ เย็นมาก็ไม่สบายใจ มืดมาก็ไม่สบายใจ เราก็ไม่สบายใจ ภรรยาก็ไม่สบายใจ สามีก็ไม่สบายใจ ลูกก็ไม่สบายใจ เพื่อนฝูงก็ไม่สบายใจ แล้วจะไปหาความสบายที่ไหน เพราะไม่สบายใจ เพราะไม่ทำใจ ไม่สวดมนต์ ไม่ภาวนา ไม่ตั้งจิตตั้งใจเข้าหาศีลธรรม เพราะศีลธรรมนั้นเป็นเครื่องปลงใจ เป็นเครื่องสอนใจให้เรารู้จัก วิธีการทำใจ วิธีการฝึกทุกอย่าง การมาวัดเนี่ยมีการฝึกอย่างไรอย่างเงี้ย ฝึกการสวดมนต์ ฝึกการรับศีล ฝึกการกราบพระไหว้พระ ฝึกการนั่งสงบใจ ฝึกการพิจารณาเกิดแก่เจ็บตาย ฝึกการว่าเกิดมาเรานี่ไม่มีอะไรติดตัวมา แล้วเราจะอะไรติดตัวไป เราก็ฝึกให้เกิดปัญญาว่าในโลกนี้มีอะไร เป็นแก่นสาร มีอะไรที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้ เราก็มองจากเราไปหาเขาจากเขามาหาเรา มันก็เกิดไม่หลง การที่เราไม่หลง เราก็ทำให้เราเนี่ย มีสติปัญญาที่จะประคับประคองจิตของเรามัน ให้เยือกเย็น ถ้าเราไม่มาปฏิบัติธรรมะเราก็หลง พอเรามีความหลงตัวตนมันก็เกิดความโลภมากโกรธมากวุ่นวายมาก มันไปโทษคนอื่นหมด ไม่โทษกรรมของเรา ไม่โทษการกระทำของเรา เมื่อก่อนเราอยู่คนเดียวก็ไม่มีใครมาว่าเรา ไม่มีใครทำให้เราขาดทุนกำไร ไม่มีทำให้ใครเราต้องเป็นห่วง แต่พอเรามาอยู่หลายคน เพราะเราต้องการอยู่หลายคน เพราะมีหลายคนเราก็เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะเราไปอยากมีหลายคน แต่ตอนที่เราอยู่คนเดียวเราไม่มีทุกข์ เราก็อยู่ไม่ได้ เราก็กลัวจะเหงา กลัวจะว้าเหว่ก็ต้องไปหาคนอยู่เยอะๆ พออยู่มาหลายๆคนเราก็เกิดทุกข์ แต่ที่จริงทุกข์เพราะตัวเรา ตัวเราวางเฉยไม่ได้ พอเราวางเฉยไม่ได้ เราก็ต้องไปหาทุกข์มาใส่ตัวเรา แล้วเราก็ไปโทษคนโน้นคนนี้ไม่ดี แต่ที่จริงมันใจเราต่างหาก ที่เราไม่มีศีลธรรม ที่เราไม่มีอุเบกขา แต่ถ้าใจเรามีอุเบกขามาตลอดแล้ว มันก็ไม่มีอะไร มันก็ไม่เป็นทาส ความดีความชั่วใคร ไม่เป็นทาสอารมณ์ของใคร อันนี้เราก็ต้องทำใจเรา มันขึ้นอยู่กับใจ